โอ้กระเป๋ามันใหญ่เกินตังค์อะ เอางี้ ไม่รู้มีเท่าไหร่ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยนะแต่ว่าไม่รู้มีเท่าไหร่ ไม่มีแบงค์พันติดไปบ้างไม่รู้ อ่ะหนึ่งคำถามไอ้ทัศน์คุณถามบ้างดิ ไม่ถามไหมเหรอ อาจารย์จะถามมาหนึ่งคำถามสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดจะพูดถึงในเรื่องของวันนี้นะเราก็มีหลายเรื่องใช่ไหมฮะ มีหลายเรื่องมากเลย ผมจะถามอะไรคุณดีนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคงั้นผมเจอแล้วคำถาม ผมจะถามว่า คุณว่าผมอะ อายุเท่าไหร่โอ้สุดยอดเฮ้ยมันนอกเรื่องแล้วด้วย <laughs> อ่ะผมอายุเท่าไหร่ ผมอาจจะพูดไปแล้วในเนื้อหาที่พูดมานิดนึงว่าผมอายุเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ยังไม่ชัดมันอาศัยการประมาณการและการโชคชะตาช่วยใบนี้อ่ะคุณก่อน ผมอายุเท่าไหร่
41 ค่ะ
โอ้ย41เอาอย่างนี้แล้วกันคุณเอาไปเลยแต่คุณตอบผิดนะ อ้าว ผมชอบอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าผมอายุ41ผิดแต่ผมอยากให้ มันตังผมมันนะ ผมไม่ได้41นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีใครตอบ25นี่ผมอาจจะให้หมดบัญชีเลย <laughs> โอเค งั้นทุกคนไม่ต้องตอบแล้วผมอายุ48เขาบอก41ผมก็ดีใจงั้นตอบผิดผมก็ให้หมดกระเป๋า โอเค จบแล้วฮะพวกคุณหมดสิทธิ์แล้วที่เหลือ